วันนี้พาทุกคนมาดูฉลามวาฬแล้วก็รีวิว Churaumi Aquarium จุดที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ที่สุดของเกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นครับ
ทุกคนครับนี่คือฉลามวาฬนะครับผมตัวใหญ่มาก
และนี่เป็นวันที่ 2 ของทัวร์โอกินาว่า 4 วัน 3 คืนนะครับ เรามากันที่ Churaumi Aquarium ไกด์เขาก็จะพาเราเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็อธิบายตามทาง ในส่วนของโซนแรกนะครับ ก็จะเป็นโซนของปะการัง แล้วก็มีสัตว์ที่อยู่ในน้ำตื้นนะครับ อย่างเช่นพวกปลาดาว พวกปูต่างๆครับ และถัดมาด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเจอกับตู้อควาเรียมตู้แรกนะครับ มีปลามากมายหลายชนิดเลยนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่ก็เป็นน้องปักเป้านะครับ น่ารักเลยโซนถัดมาก็จะเป็นโซนของแมงกะพรุนนะครับเขาเปิดไฟประดับตู้ด้วยนะครับ สีสันสวยงามครับ และตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ เป็นตัวปลานะครับ ไม่ใช่หนอนนะเขาจะอาศัยอยู่ในทรายนะครับ ชื่อว่า Horse in the Sand นะครับ และระหว่างทางนะครับก็จะมีตู้ปลาหลายตู้ให้เราดูอย่างต่อเนื่องนะครับ และตู้นี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ก็คือตู้ปลาฉลามนะครับ ถึงตัวจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่มาดูใกล้ๆก็น่ากลัวเหมือนกันครับทุกคน ถัดจากตู้ฉลามนะครับก็มาถึงจุดไฮไลท์นะครับ ก็คือตู้ฉลามวาฬนะครับ เข้ามาครั้งแรกนะครับ รู้สึกว่าอลังการมากๆนะครับ ตู้มันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ตู้นี้ก็มีปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นกระเบนราหูนะครับ และนี่ก็คือพระเอกของเรานะครับ น้องฉลามวาฬนะครับ ได้มาเห็นตัวจริงครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ตัวใหญ่มากๆนะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับจะเป็นอุโมงค์ใต้น้ำนะ เราสามารถมองเห็นน้องฉลามวาฬอยู่บนหัวเราได้เลยครับ อุโมงค์ใต้น้ำตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะครับที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปกัน หลังจากจบอควาเรียมในอาคารนะครับเราเดินออกมาด้านนอกโซน outdoor นะครับเพื่อมาดูโชว์ปลาโลมาครับทุกคน พอจบแล้วนะครับเราก็มาแวะที่ร้านขายของที่ระลึกนะครับ ซื้อของฝากกันนะครับถือว่าประทับใจมากๆเลยนะครับกับอควาเรียม Churaumi ครับ
ถ้าชอบรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผมหมิงจาก Lovely Smile Tour ครับ